มันไม่มีคำว่าดีที่สุดในวงการการศึกษาค่ะ มันมีแต่คำว่าดีขึ้นไปได้เรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเด็กๆของเราอะค่ะในแต่ละช่วงในแต่ละวัยไม่เหมือนกันค่ะอาจารย์วิริยะ
เราเปลี่ยนจากการสอนธรรมดาให้เป็นเล่น แล้วจะทำให้เด็กอินเตอร์ของเราเนี่ยอ่านได้
ก็คือห้องเรียนของเราเนี่ยค่ะหนูจะปรับที่นั่งของเด็กทุกเดือน
อ๋อ
จะไม่ให้ซ้ำค่ะเด็กจะชอบมากแล้วพอทำหนูเริ่มทำใช่ไหมคะชั้นอื่นก็ทำตามเพราะเด็กก็จะบอกเนี่ยครูป.5 เขาปรับโต๊ะอีกแล้วอยากทำเหมือนป.5 บ้างแล้วหนูก็จะเปลี่ยนบรรยากาศห้องเรียนโดยรอบนะคะก็จะมีผลงานเด็กบ้างปรับบ้างอันนี้มันเก่าละก็รื้อบอร์ดออกก็ทำใหม่นะคะโดยที่เราไม่ทำเองนะคะเราจะมีเด็กช่วยค่ะถ้าเราทำเองมันเป็นฝีมือเราพอถ้าเด็กได้ทำอันนี้หนูเป็นคนตัดค่ะครูแล้วก็บอกเขาเป็นคนตัดเขาเป็นคนทำเขาจะภูมิใจมากเลยที่ฉันทำอย่างเงี้ยค่ะ
โลกวันนี้เนี่ยไอการที่จะคนอยากรู้อะไรอ่ะมันหาไม่ยากแต่ไอความที่อยากจะหาเนี่ยมันต้องสร้างตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากให้คุณครูและผู้ฟังทุกท่าน ได้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะฮะถ้าเราเปลี่ยนห้องเรียนจากการเป็นห้องนั่งฟังคนสอนน่ะ ให้กลายเป็นสร้างประสบการณ์บางอย่างที่จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ เด็กจะเกิดการเรียนรู้และตัวของครูเองก็ อาจจะเรียนรู้ไปกับเด็กได้ด้วย
เรารู้สึกว่าคนเก่งในห้องเรียนนะมันไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวค่ะอาจารย์วิริยะไม่ใช่คุณครูที่เก่งที่สุดครูที่ดีที่สุดค่ะจะต้องสร้างนักเรียนที่เก่งที่สุดขึ้นในห้องให้ได้เยอะที่สุดดังนั้นสิ่งที่ครูปามี่ทำก็คือเรารู้โจทย์ของการเรียนรู้แล้วค่ะว่าเราอยากให้เกิดอะไรดังนั้นเราต้องทำสถานการณ์ที่ทำให้ทุกคนเป็นฮีโร่เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆได้ภูมิใจในตัวเองอะแรงบันดาลใจในการเรียนรู้เหมือนที่อาจารย์บอกจะเกิดขึ้นได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วเรียนไม่เก่งเป็นเรื่องดีอาจารย์เพราะเราจะรู้ว่านักเรียนไม่เก่งเนี่ยเขาติดตรงไหน
เอาเหรอ อ๋อ
เราจะเข้าใจเขาเลยว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหน
แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเสริมเรื่องภารกิจของกสศค่ะเนื่องจากว่า ทางโครงการเองอะค่ะก็ได้ทำงานร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะแล้วก็จัดเป็นบทเรียนออนไลน์ขึ้นค่ะผ่านเพจของ I am ครูนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณครูที่เรียนได้นะคะผู้ปกครองหรือว่านักจัดการศึกษาทุกท่านสามารถเรียนได้ค่ะเพราะว่าเราทำหลักสูตรมาให้ออกมาเป็น2แบบก็คือเป็นเรื่องที่เป็น mindset เหมือนที่ครูมิกกี้บอกอะค่ะจะมีเรื่องจิตวิทยาเชิงบวกที่ทำให้รู้ว่าตอนนี้ลูกของเราอ่ะเป็นคนลักษณะไหนคิดอะไรอยู่แล้วเวลาที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คำใบ้กิริยาหรือคำพูดแบบไหนที่เราควรจะมีกับเขาเพื่อเป็นการ empower เนาะ
แสดงว่ามีความรู้เรื่องของจิตวิทยาในการเรียนการสอนทั้งหมดนี้ฟรี
ค่ะ